สไตล์นี้นะคะเป็นการตกแต่งที่เรียกได้ว่ายอดฮิตสุดๆเลยนะคะณตอนนี้ก่อนจะเปลี่ยน Next Gen ใหม่นั่นเองค่ะ ปีกนกของเราไม่ได้มีแค่ Profender อย่างเดียวนะคะ ต้นกล้าก็มีนะคะยูนิคอร์นก็มีในส่วนของตัว Ford Next Gen นะคะโอก็ยังเปิดรับจองอยู่นะคะ แล้วก็รถเก่าก็ยังขายอยู่จนกว่าจะหมดนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเจอโอแน่นอนค่ะ โอมีรถมารีวิวให้กับลูกค้าทุกๆท่านชมอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็ยังคงสไตล์ wide body เหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งสไตล์นี้นะคะเป็นการตกแต่งที่เรียกได้ว่ายอดฮิตสุดๆเลยนะคะณตอนนี้ก่อนจะเปลี่ยน Next Gen ใหม่นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะที่โอนำมาแปลงโฉมจะเป็นรุ่น Ranger เอ็กซ์ แอล ที นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะซึ่งเป็นรถกระบะที่ขายดีที่สุดแล้วก็นิยมนำมาตกแต่งกันเยอะที่สุดค่ะ โออยากให้ทุกๆท่านชมนะคะ แล้วก็เลือกใช้ในการแต่งรถของตัวเองนะคะ เดี๋ยวตามโอมาดูในคลิปเลยค่ะ อย่างที่โอแจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าเป็นการแต่งสไตล์ wide body เนาะ wide body นะคะถ้าลูกค้าแจ้งว่าอยากได้ชุดแต่ง wide body ลูกค้าจะได้กระจังหน้า แล้วก็ตัวโป่งข้างอ่าโป่งข้างของโอนะคะจะยื่นออกจากตัวไฟหน้านะคะประมาณ สอง นิ้วด้วยกันนะคะ แล้วก็มีซุ้มล้อแถมมาด้วยนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้เราก็จะทำเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นค่ะ นี่เลย ตัวแผงกันชนด้านหน้านะคะ ที่เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่ประกอบกันเป็นชุด wide body นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟซีเลย ตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ เป็นของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที อยู่แล้วนะคะ เราก็จะทำเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ดูมีมิติแล้วก็ดูลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ โอก็จัดเหมือนเดิมค่ะ แถมให้นะคะ เป็นไฟหน้า Mustang นั่นเอง มาพร้อมไฟ daylight แบบนี้นะคะ แล้วก็มีครีบ Mustang สามครีบตรงนี้นะคะ รวมถึงนะคะ วงแหวนด้านนอกตรงนี้ แต่โปรเจคเตอร์ใช้โปรเจคเตอร์เดิมนะคะ ใช้โคมเดิมของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ทำนั่นเอง ส่วนสีตานะคะ สีแดงสีน้ำเงิน อันนี้แจ้งสีได้เลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าลูกค้าสามารถแจ้งเปลี่ยนสีได้เช่นเดียวกันค่ะ มาพร้อมกับไฟ เต็มช่องแบบนี้เลยนะคะ แอล อี ดี นะคะอันนี้ก็แถมให้ได้หรือจะเลือกเป็นไฟแบบจุดอันนี้ก็แจ้งได้เช่นเดียวกันค่ะในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะคะลูกค้าอาจจะเห็นแปลกตาไปนิดนึงนะคะเหมือน Raptor ที่สุดเลยนะคะนี่เลยนะคะก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะสำหรับเป็นทางเลือกเนาะสำหรับลูกค้าที่กังวลเวลาขับรถถ้าติดสกู๊ปกลัวว่าจะบังสายตานะคะก็เลือกเป็นติดสติกเกอร์แทนนะคะหรือว่าจะเลือกเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยกว่านี้ก็ได้นะคะในส่วนของแม็กและยางนะคะที่ลงตัวที่สุดนะคะก็จะหนีไม่พ้นนะคะเป็นชุดแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะและก็ยางรบกา เอ็ม ที นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นไซส์ปกตินะคะที่โอจะแถมแถมให้กับลูกค้าอยู่แล้วแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นยางยี่ห้ออื่นอย่างโอตานิอย่างแอมนะคะนี่ก็แจ้งโอเปลี่ยนได้นะคะแล้วก็ด้านในค่ะเห็นไหมคะสีแดงๆตรงนี้นะคะโอก็เปลี่ยนให้ด้วยนะคะปีกนกนั่นเองนะคะเป็นของต้นกล้าปีกนกของเราไม่ได้มีแค่ Profender อย่างเดียวนะคะต้นกล้าก็มีนะคะยูนิคอร์นก็มีในส่วนของตัวเซ็ตยกนะคะเราก็ยกสองนิ้วเช่นเดิมเลยค่ะลูกค้าอันนี้ก็ยกให้ลูกค้าสองนิ้วไปแล้วก็ในส่วนของชุดครอบนะคะโอก็ยังติดตั้งไปพร้อมให้กับลูกค้าด้วยเลยค่ะตัวนี้ก็จะเป็นเบ้ารองมือนะคะรวมถึงกันสาดด้านบนอันนี้ก็ติดของแท้ไปให้เลยนะคะลูกค้าไม่ต้องร้องขอค่ะโอจัดให้นะคะรวมถึงสติกเกอร์ค่ะ ที่อยู่ด้านข้างนะคะไม่ว่าจะอยู่ด้านข้างฝากระโปรงนะคะท้ายกระบะแบบนี้อันนี้ก็ติดให้หมดเลยนะคะลูกค้าเลือกออกแบบออกลายได้เลยนะคะแล้วก็เห็นไหมคะ อ่าลูกค้ายังเลือกติดตั้ง roll bar เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะตัวนี้เลยนะคะจะมีตั้งแต่ของแพงยันของถูกนะคะลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นของ Outlander นั่นเองนะคะรวมถึงตัว rack ด้านบนก็จะเป็นของ Outlander ด้วยค่ะแล้วก็มาถึงในส่วนของด้านท้ายกันต่อเลยค่ะส่วนท้ายนะคะแน่นอนเซ็ตกันชนท้ายเหล็กอันนี้ก็ติดตั้งไปเลยค่ะกันชนท้ายตัวนี้นะคะของยี่ห้อ King นะคะมาพร้อมกับห่วงสีแดงแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีไฟถอยค่ะลูกค้าเห็นไหมคะตัวนี้ก็จะเป็นไฟถอยแล้วก็มีไฟสองป้ายด้วยนะคะครบเซตเลยค่ะกันชน King นะคะใส่กับชุด wide body ของเราได้อย่างลงตัวเลยนะคะในส่วนของฝาครอบท้ายกระบะก็ยังติดตั้งให้ด้วยนะคะตัวนี้เลยนะคะเลือกสีได้เหมือนเดิมเลยค่ะฟอนต์จะเป็นสีดำเงาดำด้านหรือว่าสีแดงสีขาวอันนี้แจ้งได้เลยค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะไฟท้ายยอดฮิตของเราค่ะทีนี้ก็จัดเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยค่ะแล้วก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวชุดแต่งรอบคันนะคะของรุ่น Ranger เอ็กซ์ แอล ที สี่ ประตูนั่นเองค่ะเป็นรถกระบะยอดฮิตนะคะที่ลูกค้าซื้อแล้วก็นำมาตกแต่งสไตล์ wide body กันค่ะสำหรับคันนี้นะคะถ้าลูกค้าชอบสไตล์การแต่งรถของโอนะคะสามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะเดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์และก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะในส่วนของตัว Ford Next Gen นะคะโอก็ยังเปิดรับจองอยู่นะคะแล้วก็รถเก่าก็ยังขายอยู่จนกว่าจะหมดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ